นิยายยูริเร่าร้อนเรื่องใต้สัญญาในอ้อมแขนเธอ เสียงส้นสูงกระทบพื้นหินอ่อนดังก้องในห้องมืดหรูหรา มีนานั่งตัวเกร็งอยู่บนโซฟาหนังสีดำดวงตากลมโตหลบเลี่ยงไม่สบสายตาเจ้าของบริษัทที่ยืนอยู่ตรงหน้าหญิงสาวในชุดสูทดำสนิทผมมัดต่ำเรียบแป๊ะแววตาคมกริบเฉียบขาดเกินกว่าจะกล้าเถียง นี่ทั้งหมดที่เธอแบกอยู่ฉันจะลบมันให้ เสียงนั้นนิ่งเรียบเย็นเหมือนไม่รู้สึกรู้สาแต่คำต่อมานั้น แลกกับเธอเป็นของฉันทุกคืนจนกว่าฉันจะเบื่อ มีนาหายใจไม่ทั่วท้องร่างเล็กสั่นเครือแต่เธอก็รู้ตัวดีเธอไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ บทที่หนึ่งคืนแรกในกรงเสือ ห้องเพนท์เฮาส์ของภัทราเงียบเกินไป กลิ่นไวน์อ่อนๆในอากาศปะปนกับน้ำหอมราคาแพง มีนาในชุดนอนลูกไม้สีขาวบางที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้สวมยืนอยู่กลางห้องขณะประธานสาวเดินเข้ามาใกล้ เธอสั่น เพราะฉันกลัว ดิฉันชอบคนที่รู้ว่ากำลังตกอยู่ในอันตราย มือเรียวของภัทราลูบไหล่เล็กเบาๆก่อนจะลูบผ่านแผ่นหลังจนมีนาสะดุ้ง แต่เมื่อสัมผัสนั้นกลายเป็นอ้อมกอดแน่นอ่อนโยนผิดจากถ้อยคำเยือกเย็นเมื่อครู่ หัวใจของเธอเริ่มปั่นป่วนและไฟในกายเริ่มลุกวาบ อย่ากลั้นเสียงเพราะคืนนี้เธอเป็นของฉันจริงๆภัทรากระซิบพลางผลักเธอลงเตียงอย่างนุ่มนวลริมฝีปากร้อนเผาและจูบตั้งแต่ต้นคอลากผ่านเนินอก เธอไม่เร่งรีบ แต่เธอรู้ดีว่าจะครอบครองคนตรงหน้าอย่างไรจนมีนาสถานทั้งตัว เสียงหอบเสียงครางแผ่วและเสียงเตียงที่ขยับช้าๆไปตามจังหวะเร้าอารมณ์ค่อยๆเติมเต็มห้องหรูที่เงียบสงบด้วยเสียงของความเร่าร้อน บทที่สองไม่ใช่แค่สัญญา คืนต่อมาคืนต่อต่อ ไป ทุกครั้งที่มีนาเดินขึ้นลิฟต์มายังชั้นบนสุดร่างเล็กของเธอร้อนรุ่มทั้งกายและใจ เธอไม่ได้มาด้วยความกลัวเหมือนคืนแรกอีกแล้ว แต่เป็นเพราะเธออยากมา คุณภัทราคืนนี้ คืนนี้อะไรหืมหญิงสาวยิ้มเจ้าเล่ห์โน้มตัวลงประกบจูบริมฝีปากนุ่มก่อนที่มีนาจะพูดจบ จูบนั้นร้อนแรงเร่งเร้าและลึกขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นไฟที่เผาทั้งเตียง อ้อมแขนของเธอกลายเป็นสถานที่ปลอดภัยที่สุดของลูกหนี้สาวน้อย เพราะในนั้น ไม่มีคำว่าสัญญา มีแค่คำว่าเธอคือของฉัน บทส่งท้ายคืนสุดท้ายของการเป็นลูกหนี้ วันที่เอกสารถูกฉีกต่อหน้าต่อตา นี่หมดแล้ว ภัทราพูดเรียบๆพร้อมเดินหันหลังจากไป แต่มีนากลับเดินเข้ามากอดจากด้านหลังแน่น เสียงเบาๆของเธอดังขึ้นในอ้อมแขนนั้น แต่ฉันยังไม่หมดรักคุณ ภัทราหยุดนิ่งก่อนจะหมุนตัวกลับมากระชากริมฝีปากของเธอเข้าหาอีกครั้ง แรงกว่าเดิมเร่าร้อนกว่าเดิม และในจูบนั้นมีคำตอบทุกอย่าง เพราะเธอไม่เคยคิดจะปล่อยคนตัวเล็กนี้ไปตั้งแต่แรกอยู่แล้ว จบบริบูรณ์ นี่หมดแล้วแต่รักเริ่มต้นต่างหาก บทพิเศษคืนไร้สัญญามีเพียงเสียงหัวใจ แสงไฟในห้องเพนท์เฮาส์หรี่ลงเหลือเพียงโคมข้างเตียงร่างสองร่างบนผ้าปูเตียงสีดำขลับกำลังเคลื่อนไหวไปตามแรงอารมณ์ที่ท่วมท้น มีนานอนหอบหายใจหน้าแดงระเรื่อดวงตาโตปรือจากแรงสัมผัส ในขณะที่ภัทราผู้หญิงที่เคยเคร่งขรึมตอนนี้ปลดสูทวางไว้บนโซฟาผมสยายเล็กน้อยใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มมุมปากที่แฝงความปรารถนา วันนี้จะไม่มีข้อตกลงไม่มีหนี้ไม่มีคำว่าแลกเปลี่ยน เธอกระซิบชิดใบหูก่อนจะลากลิ้นแผ่วเบาไหลจากใบหูลงมาตามลำคอขาวจนมีนาสะดุ้ง คะคุณภัทร เสียงที่หลุดจากปากเธอแผ่วเบาเกินจะต่อต้าน มือของภัทราไหลผ่านเอวเล็กลูบไล้ใต้เสื้อนอนลูกไม้ที่บางจนเห็นเนื้อผิวอ่อนใส ก่อนจะค่อยๆถอดมันออกจากร่างเล็กด้วยความเชื่องช้าแต่มั่นคง อย่าปิดเสียงของเธอ ฉันอยากได้ยินทุกอย่าง นิ้วเรียวลากผ่านเนินอกลูบวนช้าๆจนยอดอกแข็งตึง มีนาบิดตัวเร้ามือเกาะผ้าปูแน่นริมฝีปากเผยอ้างเสียงหวานดังขึ้นทุกครั้งที่เธอถูกสัมผัส ภัทราไม่หยุดเธอแค่เริ่ม เธอไล้ปลายลิ้นผ่านหน้าอกสองข้างก่อนจะเคลื่อนตัวลงต่ำนิ้วมือที่เคยจับปากกาเซ็นสัญญากลับค่อยๆลูบแทรกผ่านเรียวขาขึ้นไปแต่จุดที่เปียกชื้นที่สุดของมีนา ตรงนี้ของเธอกำลังขออะไรจากฉันหรือเปล่า เธอพูดเสียงต่ำก่อนจะกดนิ้วลงในจังหวะเดียวกับที่ริมฝีปากประกบกับยอดอกของมีนาอีกครั้ง เสียงครางหวานของหญิงสาวราวกับเพลงที่เธอรอฟังมาทั้งคืน คุณอย่าทำแบบนั้นฉันจะ ประโยคยังไม่จบเธอกลับถูกเร่งจังหวะ เสียงนิ้วเคลื่อนไหวดังแผ่วๆประสานกับเสียงหอบหายใจ ภัทรามองใบหน้าของคนใต้ร่างด้วยแววตาลุ่มลึกราวกับตกหลุมรักเข้าเต็มเป่าแต่ยังไม่ยอมพูดออกมา และเมื่อร่างเล็กถึงจุดปลายสุดของคลื่นปรารถนา ภัทราก็จูบหน้าผากเธอเบาๆกระซิบแผ่วว่า คืนนี้เธอไม่ใช่ลูกหนี้ของฉัน เธอคือผู้หญิงที่ฉันต้องการทุกลมหายใจ หลังผ่านช่วงเวลานั้นทั้งสองคนกอดกันเงียบ หาหะ ภัทราเกลี่ยเส้นผมเปียกเหงื่อของมีนาอย่างอ่อนโยน ถ้าพรุ่งนี้เธออยากหนีไปจากฉันฉันจะไม่ห้าม ภัทราพูดช้า หาหะ แต่ฉันจะตามหาเธอจนกว่าจะเจอและจะทำให้เธอยอมกลับมาด้วยหัวใจไม่ใช่หนี้ มีนาไม่ได้พูดอะไรเธอเพียงแค่นอนสบอกของอีกฝ่ายฟังเสียงหัวใจที่เต้นอยู่ข้างหู และเธอก็รู้ดีว่าเธอจะไม่มีวันไปไหนอีกแล้ว รอยจูบจบบริบูรณ์ตอนพิเศษ บทพิเศษสองบทเรียนจากลูกหนี้คืนนั้นเหมือนทุกคืนหรืออย่างน้อยภัทราคิดเช่นนั้น เธอกลับถึงห้องช้าหลังจากประชุมยาวทั้งวันดวงตาคมยังเต็มไปด้วยความเครียด เมื่อเปิดประตูห้องนอนกลับมา สิ่งที่รออยู่ไม่ใช่เงาสลัวของเตียงว่าง แต่คือร่างของมีนาในชุดนอนลูกไม้สีแดงเพลิงผมยาวถูกมัดรวบขึ้นหลวมๆริมฝีปากแต้มสีชมพูเจือแดงและดวงตาคู่นั้นที่มองมาด้วยแววที่ภัทราไม่เคยเห็นมาก่อน แววตาของนักล่า เหนื่อยไหมคะคุณประธาน เสียงหวานหวานเอ่ยขึ้นก่อนที่ร่างเล็กจะเดินเข้ามาใกล้ ภัทราถอยหลังเล็กน้อยไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะประหลาดใจ มือเล็กๆของมีนาวางบนหน้าอกเธอเบาๆแล้วผลักให้เธอเอนตัวลงบนเตียง คืนนี้ให้ฉันดูแลคุณบ้างนะคะ ภัทราพยายามจะพลิกสถานการณ์ แต่โดนร่างเล็กคร่อมทับไว้อย่างนุ่มนวลแต่เด็ดขาด อย่าขยับค่ะ มีนา เสียงของประธานสาวเริ่มสั่นนิดๆไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะตื่นเต้นอย่างที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน ริมฝีปากเล็กไล่จูบจากลำคอไล่ลงมาที่กระดุมเสื้อเชิ้ตของภัทรา นิ้วเรียวของมีนาไล่ปลดทีละเม็ดช้าและแนบแน่นด้วยสายตาเจ้าเล่ห์ วันนี้ขอฉันเป็นคนชิมคุณเหมือนที่คุณเคยทำกับฉันทุกคืน เสียงหอบหายใจของประธานสาวเริ่มดังขึ้น มือของเธอกำแน่นที่ขอบเตียงไม่กล้าขยับตัวเมื่อร่างเล็กคุกเข่าต่ำลงลูบผ่านเรียวขาเผยอาปากสัมผัสกับเนินขาของเธออย่างกล้า หาหะ จูบแรกตรงต้นขาทำเอาภัทราสะดุ้งร่างกายบิดเบาๆเสียงหลุดจากปากโดยไม่ตั้งใจ อย่าทำแบบนั้นเธอไม่รู้ว่ามันจะจบยังไง ภัทราพูดเสียงสั่นแต่ดวงตาของมีนากลับแววกล้า ถ้าคุณจะสอนฉันก็ควรพร้อมให้ฉันเรียนรู้ให้สุดค่ะ เธอใช้ปลายลิ้นไล้วนช้า หาหะ เสียงเนื้อกระทบเบาๆกับการขยับของมีนาทำให้ภัทราแทบขาดสติ เธอไม่เคยรู้เลยว่าการตกอยู่ในมือของเด็กคนนี้จะร้อนแรงได้ถึงเพียงนี้ เสียงครางของประธานดังขึ้นดังและชัด แผ่วเบาแต่เร้าใจจนมีนายิ้มออกมานิด หาหะ คืนนี้คุณจะจำไว้ว่าคุณไม่ใช่คนเดียวที่ควบคุมฉันได้ พอภัทราถึงปลายทางนั้นร่างสูงก็ทรุดลงกับเตียง เหงื่อเกาะขมับลมหายใจหนักหน่วงและแววตาสั่นไหวจากความรู้สึกที่ไม่เคยมีใครทำให้เธอมาก่อน มีนานอนลงข้างๆจูบเบาๆที่มุมปากแล้วกระซิบ คืนนี้คุณไม่ใช่ประธานแค่เป็นคนของฉันก็พอค่ะ รอยจูบจบบริบูรณ์บทพิเศษร้อนแรง บทพิเศษสามเธอคือของฉันหึงก็รุกให้รู้ไปเลยฉากเริ่มต้นใจสั่นกลางลิฟต์ เสียงหัวเราะหวานของเลขาสาวคนใหม่ทำให้มีนาแทบจะกัดฟัน เธอเดินเข้าไปในลิฟต์ทันเวลาที่เห็นผู้หญิงคนนั้นวางมือลงบนแขนของภัทราเจ้าของบริษัท และคนที่เมื่อคืนยังนอนครางชื่อเธอในอ้อมแขน คุณภัทราคะเหนื่อยไหมเดี๋ยววันนี้เลิกงานไปดินเนอร์กับแพรไหมคะ มีนาไม่พูดอะไรแต่เข้าไปยืนชิดภัทราทันที สายตาเธอวาวแฝงแรงอารมณ์ที่ชัดเจน ไม่ต้องไป เสียงหวานของมีนาพูดออกมาช้า หาหะ คุณพัดมีนัดกับฉันแล้ว เลขาสาวหันขวับ แต่ภัทรากลับเงียบราวกับยอมรับโดยไม่โต้แย้ง นั่นยิ่งทำให้เลือดในกายของมีนาเดือดขึ้นไปอีก ฉากต่อรุกคืนอย่างดูเดือด เย็นวันนั้น เมื่อประตูห้องปิดลง พัสายังไม่ทันได้พูดมีนาก็ดันร่างเธอชนผนังทันที เธอ อย่าเพิ่งพูดค่ะมีนาประกบปากทันที จูบรุนแรงดูเดือดเหมือนไม่ใช่เด็กสาวคนเดิมที่เคยตัวสั่นบนเตียงเมื่อสัปดาห์ก่อน มือเล็กไล้ผ่านลำคอล้วงเข้าในสูทของภัทรา กระดุมเสื้อเชิ้ตถูกปลดออกด้วยความร้อนแรง สายตาของมีนาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเธอไม่ได้อ้อนวอนแต่เป็นฝ่ายไล่ล่า อย่าให้ฉันเห็นผู้หญิงคนอื่นแต่ต้องคุณอีก เธอกระซิบข้างหู ก่อนจะลากปลายลิ้นเลียสั้นๆที่ติ่งหูของภัทรา ร่างสูงสะดุ้งเฮือกภัทราที่เคยควบคุมทุกอย่างไม่ทันตั้งตัวกับแรงอารมณ์ของเด็กที่เธอเคยมองว่าน่ารัก ฉากเตียงเร่าร้อนเกินหึง ภัทราถูกผลักลงเตียงอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความหวงที่มีนาไม่สามารถเก็บไว้อีกแล้ว มือของเธอไหลผ่านหน้าท้องมุดเข้าใต้กระโปรงทำงาน ริมฝีปากไล่ดูดเม้มจนเป็นรอยจางๆที่ต้นคอ ตรงนี้ฉันจอง เสียงครางของภัทราหลุดออกมาในที่สุด มีนาเธอกำลังลงโทษฉันเหรอ ไม่ใช่ค่ะ ฉันแค่กำลังสอนให้คุณรู้ว่าอย่าให้ใครแย่งคุณไปจากฉัน จังหวะนิ้วรุนแรงขึ้นปลายลิ้นตามติดจนทั่วเนินอกมืออีกข้างรั้งสะโพกภัทราแน่นไว้จนหล่อนบิดตัวไม่ได้ แรงปรารถนาไหลวนกลายเป็นเสียงกระซิบระคนเสียงหอบ ครางออกมาให้ทุกคนรู้ว่าคุณเป็นของใคร ฉากหลังจากนั้นกลับมาอ่อนโยนอีกครั้ง หลังความร้อนแรงจบลง มีนานอนกอดประธานสาวไว้แน่นจากด้านหลังใบหน้าซบแผ่นหลังเปลือยของเธอ เสียงเบาๆดังขึ้น ฉันไม่ชอบผู้หญิงคนนั้นเลย ฉันรู้พระทรายมิ้มบาง หาหะ แล้วคุณรู้ไหมคะว่าฉันหึงคุณมาก ภัทราหันกลับมาหอมหน้าผากเธอเบาๆแล้วพูดเพียงสั้น หาหะ ฉันดีใจที่ฉันมีเจ้าของแล้ว จบบทพิเศษตอนหึงก็รุกให้รู้ไปเลย